ขออนุญาตเปิดตำราฮวงจุ้ยพิชัยสงครามปีสองพันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชปีหนึ่งสองเจ็ดพรรษาวัดสวนรุ่งทองที่วัดสวนขอให้ได้ต่อไปเป็นร้อยเท่าบารมี อ่ะเดี๋ยว
ลองปรับตาม
เน่เน่
ผมเชื่อว่า
เอาพานครูอะ
ถ้าทำตามผมบอกไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์
วางไว้บนต้นไม้
ที่เนี่ยพึบ
เก็บซองไว้เพราะเดี๋ยวเราจะไม่เดิน
ผู้ใหญ่ก็ทำงานของผู้ใหญ่ไปไม่ต้องมาแจ้งว่า <laughs> เฮ้ยเงิน
ติดหนังสือมาเล่ม ความโชค ไม่มีขายแล้วนะ
เรื่องเงินเรื่องอะไรถ้าสมมุติตรงนี้จัดอีเวนต์เนี่ยโทรมาแจ้งก่อนมีการจองเงินก็ต้องโอนเข้ามาก่อนถูกต้องไหมฮะ
เพราะว่า ตลาดวายหมดแล้ว เพราะว่าเขารอเล่มสอง ทีนี้ คุณช้าง
อ่ามันมันมันไม่มีอะไรที่มัน
คือช่วยกันหา
อ่าช่วยกันหาเข้ามาเพียงแต่ว่าให้เด็กมันมีรายได้แค่นั้นเอง
ถ้าจัดอีเวนต์ได้ก็ดี
ใช่ แต่ในขณะเดียวกันลูกชายของผู้ใหญ่ก็จัดได้ มันก็ไม่ได้เกี่ยวที่ผมจะต้องเฮ้ยเข้ามายุ่งทุกเรื่องมันไม่ใช่เอาเอาเป็นงานงานไป นะครับงั้นตามนี้นะโอเคงั้นผมเริ่มเลยโอเคขอดู ขอสมุดด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต้องวัดตำแหน่งนะ ก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือทางนี้มันตรงมาอย่างนี้เลยใช่ไหม ผมก็เครื่องมือก็ดีนะติดมาอยู่อย่างเดียว ย้ำแผนไอ้ขอดูนี่หน่อย เข็มทิศอะ ล่มกัน วิชาพวกนี้มันว่าด้วย อ่าหนึ่งการคำนวณ เพราะว่ามันเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาล ถึงแป๊บ เมื่อวานดวงเขาพ่อส่งให้อะไรใช่ไหม อม ยามส่งสไลด์ให้พ่ออะไรใช่ไหม สามโมงเย็นตักค่ำตรงนี้นะ เพื่อให้รถวิ่งทางขวา เอาวิ่งวน นะ ส่วนทางนี้ก็คือให้รถออก เราต้องเขียนสัญลักษณ์เอาเองว่าเป็นรถออกอันนี้เข้า เพื่ออะไรรู้ไหมมันทะลุพวดไปอย่างเงี้ยลูกชายก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเขาจะ มีเรื่องเกี่ยวกับทิศตะวันออกทิศตะวันออกก็คือมันก็จะเกี่ยวกับเอ็นข้อต่อเหมือนกัน นะพอที่เนี้ย ถ้าคนทำไม่แล้วปล่อยที่ตรงเนี้ยมานอนที่เนี่ยมันจะตึงๆตามตัวแปลกๆเหมือนกัน นะแล้วมันคิดอะไรไม่ออกเลยพอเข้ามาปุ๊บมันเหมือนความคิดมันต่ำแต่เรื่องระบบการเงินก็คือถ้าวิ่งพรวดอย่างเงี้ยเราวิ่งตรงเขาเรียกว่า เงินเข้าแล้วออกเร็ว ผมเชื่อว่ามาทุกครั้งผู้ใหญ่จ่ายค่าไฟเนี่ยแทบจะไม่ balance กันละ มันจะอยู่อย่างเงี้ย อ่าแล้วที่เนี่ยมันถูกเขาเอาเปรียบด้วยเอาเปรียบหมายถึงผมไม่รู้นะผมไม่ใช่คนในพื้นที่เพราะทำเลมันไปฝั่งนู้นหมด ทางนู้นอาจจะคน ล้นมาฝากผู้ใหญ่แต่โดนเอาเปรียบแน่ๆว่าค่าหัวหรืออะไรเนี่ยก็คือเหมือนเหมาจ่ายอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย นะแต่ที่คุณมีของ ทีนี้พอเข้ามาเจอวงเวียน คุณทำ landscape ให้ดีเพราะว่าพอรถวิ่งเข้ามาปั๊บต้องวิ่งมาวนอย่างเงี้ย วิ่งมาวนเพื่อมาเจอ สำนักงาน คุณทำสำนักงานตรงเนี้ย แล้วโคตรรวยเลยผมจะบอกเพราะตรงนี้เป็นดาวแปด นะหรือ จุด เช็คอิน อ่าจุดเช็คอินคืออะไรพอรถวิ่งเข้ามาปั๊บเจอวงเวียนอย่างเงี้ย อ่า คุณทำแผงรับพลัง ที่เป็นชื่อของที่นี่ ชื่ออะไรอ่ะ
สตรีม
อ่าสตรีมเป็นป้ายโชว์ตะงานเลยแล้วปักธง
ข้างบน
อ่าปักธง นะตรงนี้ให้รถมันวิ่งวนเงี้ยมาเจอสตรีมแล้วมีดอกไม้สวยๆดอกไม้สวยๆดักแล้วช่วงกลางคืนให้ไฟมันยิง แค่นั้นแต่พอเลยมาจุดนี้เนี่ยตำแหน่งดาวเนี่ย มันดีมาก นะ หลุดมาตรงนี้เพื่อไม่ให้ตรงกับทาง ให้รถมันเบี่ยงเข้ามาเบี่ยงเข้ามาเพื่อบางทีเนี่ย อาจคุณอาจจะถอยตั้งรับมาสักประมาณนี้
ออฟฟิศใช่ไหมฮะ
อ่าถอยจุดตั้งรับหมายถึง เป็นชื่อของสตรีม นะรถบางทีมันต้องให้ทางแล้วมี มีมาจอดเพื่อติดต่อสำนักงาน
รถ
ทีนี้สำนักงานคุณก็ทำเยื้องมาหน่อยนึง พอเข้าใจไหม เอ่อ คุณออกแบบเอาเองแล้วกันนะ เพราะว่าพอเบี่ยงรถอย่างเงี้ยเจอปั๊บผมอยากให้สำนักงานมันอยู่ประมาณนี้ เนี่ยสำนักงาน เพราะเวลารถเลี้ยวเข้ามามันใช้ความเร็วปั๊บเนี่ยมันอาจจะ เสียบหัวรอสามสองสามคัน แล้วก็ลงจากรถเพื่อมาติดต่อสำนักงานเพราะฉะนั้นในจุดที่เข้าสำนักงานเนี่ย ผมอยากให้มีเหมือน ไม้ดักอะ ไม้ดักรถอะ ที่เป็นสองทางเข้าใจป่ะ นี่เก็ตตามกันไหมเนี่ย
ไม้กั้น ไม้กั้นไม้กั้นใช่ไหม
อ่าไม้ดัก ก็คือสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่ แล้วแต่ก็คือสำนักงานให้มันอยู่ตรงนี้ ให้อยู่ตรงนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเมื่อกี้ landscape ที่ที่เรื่องของการตั้งแคมป์เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ฝั่งนี้ไปเลย เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง landscape กันแต่ ช่วงนี้เนี่ยพอปิดทางเสร็จแล้วเนี่ยด้านหลังตรงนี้ สามารถให้คนตั้งแคมป์มาทำกิจกรรมได้เพราะว่าหญ้าไม่ต้องปูสด บางทีก็อาจจะมาปิ้งย่างทำเป็นครัว เข้าใจไหมทีนี้ วิธีการทำลานกิจกรรมแล้วดักพลังที่ดีที่สุดจะทำยังไงรู้ไหม ออฟฟิศคุณหา landscape เอาเอง หรือคุณอาจจะทำ อ่า ป้ายดักตรงนี้เสร็จ นะแล้วตรงนี้คุณอาจจะทำเป็นสำนักงานรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ก็ได้อ่ะ ตรงเนี้ยจนถึงต้นไม้เนี่ยอ่ะผมว่ากว้างพอนะ กว้างพอกินเข้ามานิดนึง
พอไหมผู้ใหญ่ตรงนี้ เอาเอาบ้าน
อ่ะ
ทำอีกแบบนึงให้เป็นเหมือน
อืม
ไอ้ไม้แตะขึ้นไปเลยแล้วมีหน้าต่างมีอะไรเปิด
อ่าเนี่ยเป็นสำนักงาน
สไตล์นั้นเลยก็ได้ ไม่ต้องยาวลงมา
สำนักงานคือคุณต้องมีแบบคือคุณนอนอยู่ข้างในนี้อาจจะมีสักห้องสองห้อง เข้าใจไหมคุณอยู่กับแฟนพ่ออาจจะอยู่อีกห้องนึงแล้วคุณก็สามารถที่ เปิดออกไปแล้วก็อ่ามีมากี่คนครับเหมือนกับที่ติดต่อเช็คอินอ่ะ อ่าแล้วคุณก็ให้ตั๋วไป ให้ตั๋วไปอ๋อจ่ายตังค์มาแล้วครับเชิญเชิญเชิญ แล้วก็อย่าลืมช่วงนี้โควิดก็เช็คกันหน่อยแค่นั้นเองแล้วตรงนี้ก่อนเข้าเนี่ยก่อนจุดจุดเช็คอินเนี่ยมันจะมีไม้กั้นขาออกก็ต้องมีไม้กั้นเหมือนกัน นะครับมีไม้กั้นเหมือนกันแล้วตรงนี้อาจจะทำเป็น ตัว center อะไรก็ได้ตรงนี้ทำให้สวยเพื่อให้ไม้มันมีมีที่พักอ่ะ เข้าใจไหมตรงนี้เป็นไม้กั้นข้างนอกก็เป็นไม้กั้นก่อนออก
กันเขาออกเงี้ย
ใช่ คือคุณต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตกก่อน คุณอย่าลืมคนที่มาเที่ยวมาพักผ่อน เหมือนคุณเด็กรุ่นใหม่คุณอยาก save ตัวเองไหม ถ้าคุณปล่อยหลุดอย่างเงี้ยผมไม่รู้ใครแม่งเข้าออก เกิดปัญหาเกิดขึ้นทำไง วิธีการดูฮวงจุ้ยของผมผมจะทำที่นี่ให้ดูแบบไลฟ์สไตล์แต่คนมีคลาสเที่ยวคุณเอาไหม เพราะที่นี่ที่มันให้ ที่มันให้ นะส่วนไอ้ที่คุณจะมีแนวคิดอย่างอื่นเดี๋ยวว่ากันพอเสร็จแล้ว ตรงนี้เป็นสำนักงานอ่ะผมวาดใหม่นะเพราะตำแหน่งดาวนี้ เอากระดาษเปล่าดีกว่ามั้งผมว่าเดียวในขณะที่ตรงนี้เดินขึ้นมุมนี้ขึ้นสะพาน มุมด้านนี้ปลูกดอกไม้ ให้เข้าไปที่เดียวไปยืนเช็คอินแล้วคนถ่ายภาพแม่งเห็นดอกไม้เป็นไง เห็นไฟที่สาดขึ้นอย่างนี้คุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยปล่อยตามธรรมชาติอย่าไปยุ่งเขา ง่ายไหม อ่าตรงเนี้ยกวนแรกให้มีสะพานลง เป็นรูปตัว L วัดขึ้นมาได้ระยะเอาทิ้งระยะให้ด้วย ประมาณนี้ โอ้โหโคตรเท่เลยโคตรเท่แล้วคุณฝังไฟไว้ตรงกระถาง ยิงเข้าไปตรงไม้ลวก ยิงเข้าไปตรงนี้ไม่ต้องยิง เพราะตรงนี้เป็นจุดที่เขากางเต็นท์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  แต่จุดอันเล่ที่ทำกับข้าวได้มามาเป็นกวนก็คือ น่าจะทำเป็นมุมอยู่ตรงนี้ เพื่อให้ตรงนี้เป็นลาน ลาน รถ เดินแบบโอ้โหเอาลูกเล่นอะไรได้หมด นะสิ่งที่สำคัญที่สุด ต้นไม้ในแต่ละต้นต้องมีความสำคัญโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ ฝังไฟระบบแสงอาทิตย์ให้มันยิงแสงขึ้นไปให้ดูลำลำเอาต้นเนี้ย แล้วรอบต้นไม้ในขณะเดียวกันรอบต้นไม้ตรงเนี้ย
ผู้ใหญ่มีใครรู้จักไม้เพิ่มบอลปลูกบอลขาย
อ่า
ก็เดี๋ยวพอหาได้ปุ๊บก็บอกให้เดี๋ยวคุยกัน
เอางี้ในกวนเนี่ยเดี๋ยวเราตั้งลายขึ้นมา ตั้งลายขึ้นมาผมมีในกวนก็คือผมตั้งคำว่าฮวงจุ้ยแคมปิ้งเดี๋ยวจะดึงเข้ามาในเป็นสมาชิก ดีไหม อ่าแค่นั้นเองแล้วมีอะไรแลกเปลี่ยนกันนะครับสะพานนี่ยาวไปเลยนะ มองเห็นสะพานแล้วสวยยัง
ทำเป็นแค่ไอ้สะพานไม้ไผ่
ผมเชื่อว่าตอนแรก
แต่จะเป็นบอลเพราะว่ามันมัน
เป็นนี่นะใช้ไม้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ตกแต่งนี่นะ
ชื้นมันเย็นครับ ใหญ่เป็นบอลมันจะสวย
อ่าเวลากางเต็นท์ นะอันนี้ทางเข้าอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะใช้ทางเข้า เราก็ให้คนพักแล้วดูอุ่นใจครับ คือผมอยากให้ แลนด์มาร์คตรงกลางนี้อาจจะเว้นว่างเพราะอะไรรู้ไหม ผมเชื่อว่าแถวนี้มีสนามเด็กเล่นกัน ผมเชื่อว่าคนทำแม่งมีตังค์ด้วย ตรงกลางในโซนของพวกนี้ ผมว่าอยู่ระหว่างตรงนี้ ผมน้ำผมหน่อย แต่ว่าอาจจะ คุณอาจจะกั้นพวกไม้ลวกไว้หน่อยเพราะเด็กบางทีจะวิ่งลงน้ำพ่อแม่ต้องเห็น อ่า ปูมาถึงไหนเนี่ยต้องปูให้เท่ากันนะทำทำให้เท่ากันนะ
พ่อไม่เคยลง
อ่าเอาเนี่ยอีกหนึ่งกวนเลย อีกหนึ่งกวนเลย
ไม่อยู่ระยะนี้
อ่า อ่าโอเค อ่ะแล้วเก็บมานะกลุ่มสามแล้วนะสาม
คือเพราะอะไร สามนี่คือแนว นี่เลยต้นไม้ใหญ่
ใช่ใช่ที่คุณจะปูหญ้านี่แหละมาถึง มาสุดแค่ ผมว่าเอาแบบสวยๆเลยนะ น่าจะแรงเก็บน่าจะมาถึงต้นไม้เนี่ย อ่าแต่ต้นไม้นี่คือต้องเว้นไว้นะเว้นไว้เพราะอะไรเราจะทำเหมือนกันเราจะทำเหมือนกันเพราะนี่จะมาอีกที่นึงละ ต้นไม้เว้นไว้ นะใช้ไม้ลวกกั้นเหมือนเดิม แล้วปลูกต้นไม้ตรงกลาง แล้วก็ ดึงพวก กล้วยไม้ให้อยู่ตรงกลางให้ได้ แล้วก็ไฟสาดโทนคือวิธีการสาดก็คือหนึ่ง ตรงนี้ในหลักวิชาการที่คือจุดตรงนี้ถ้าใครพักตรงนี้ถือว่าได้พลังสูงสุด ผมไม่ได้แพงผมอย่าเพิ่งไปทำไอ้ไอ้ไอ้เรือนรับรองเดี๋ยวเราว่ากันเรือนรับรองผมอยากจะให้ล่มไปสุดตรงนู้น เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้จุดที่อะไรละ กั้นออกมามาสุดตรงไหน มาประมาณตรงนี้ก็พอป่ะ
แล้วลองลองกด
อ่าแนวนี้นะ
น้ำไหล
โอเคพอถึงแนวนี้
กดกดเลยกดไม่กดเลย
กั้นไว้ ไม่มีไม่ต้องทำอะไรไม่มีทางเข้าริมเช่นเดียวกัน มองออกใช่ไหมแต่ตรงนี้ก็คือมันอยู่ติดห้องน้ำ นะปลูกต้นไม้ข้างนอกให้ดูสวย นะเรียงรายกันไปเข้าใจนะ landscape ตรงนี้เข้าใจนะ ยังถ่ายภาพไปด้วยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวจะให้เด็กถ่ายภาพแล้วเดี๋ยว เอาภาพซ้อน มันจะดูสวย นะนี่อีกจุดหนึ่ง โอเค นะ โอเคตรงนี้เป็นทางลง นะ คุณก็สร้างจินตนาการเลยโอ้โหแล้วตรงนี้นั่งสวยที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม คุณไปทำชื่อป้าย ไล่ ติดตรงนู้นได้ไหม
ฝั่งกำแพงครับ
ฝั่งกำแพงทำได้ไหม
ไม่แน่ใจมันเป็นฝ่ายอนุรักษ์ ฝ่ายฝ่าย ฝ่ายอนุรักษ์ด้วยเป็นพื้นที่อนุรักษ์ด้วย
โอเคถ้าอย่างนั้นคุณใช้ไฟอ่ะ
ใช้ไฟสาดเลยไม่เป็นไร
เอ่อเหมือนเดิม ไฟเหมือนเดิมก็คือให้มันสาดเข้าข้างกำแพงให้มันดูสวย แต่ตำแหน่งตรงนี้ให้ใช้ไฟ อ่าสามสี่สีคุณสาดเข้าไปให้มันเกิดเงา ของแสงหน่อย นะคุณผสมสีเอาเอง
เขียวเหลืองแดง
อ่า
สาดสีเขียวสีเหลืองสีแดง
ใช่ไหม
คือเป็นเงาขึ้นมาเนี่ย
ใช่
ใช่
แล้วพอเวลาจุดแสงจุดแสงไฟที่มันส่องพอมันรวมกันเดี๋ยวสีมันจะกระจายเอง
เข้าใจไหม อ่าจุดรวมแสงนี่ พอมาถึงตรงนี้สะพานเราก็จะมาสุดอยู่แค่ คุณลองทำดู landscape อ่ะเพราะเวลาตรงเนี้ย น้ำเวิ้งเนี่ยจะสวยมากเลยตรงนี้เขาเรียกโค้งโอบ นะแล้วคุณไปทำอย่างอื่นไปปูหญ้าไปอะไรผมว่ามันไม่ work อ่ะ ปูผมมันจะขึ้นไหมผู้ใหญ่
ไม่น่า
ผมว่าไม่น่าขึ้น
ไม่
แต่ผมอยากให้พวกรถเต็นท์หลังคาพวกห้าวๆลุยๆมา มันอยู่ได้ประมาณ ผมว่าสี่ห้าคันเต็มเหยียดแล้วล่ะ โอเคไหม ได้เรื่องเลยนะ อ่าให้ไฟทำยังไงก็ได้ให้ไฟมันสาดไปฝั่งตรงนู้นน่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เช่นเดียวอย่าพยายามใช้ไฟเยอะนะมันอันตราย พลังงานแสงอาทิตย์มีแผงรับแล้วก็มี อ่าสปอตไลท์สามนะสามเข้าไปสามเข้าไป สามจุด แค่นั้นเอง เหมือนกันพอมาถึงฝั่งนี้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเวิ้งน้ำเราใช่ไหมตรงนี้ผมก็ไม่ทำอะไรตรงนี้ผู้ใหญ่ที่จะไปไหน ตรงนี้นะ ผู้ใหญ่ใช้ไม้ไผ่ที่กั้นแนวตรงนี้เราให้ภาพสวย จนถึง ริมน้ำแม่เขาก็ไปยื่นตรงนั้นจะมีเขาทำเห็นไหม จนถึงริมน้ำตรงนี้กั้นเอาไว้เพราะอะไรตรงนี้เป็นแลนด์สเคปที่ถ่ายภาพได้ ถามว่ามันต้องมีสะพานไหมผมว่าแล้วแต่มุมมองถ้าเป็นจุดที่ถ่ายภาพทำได้ก็ดี ตรงนี้ ทำได้ก็ดี อีกอย่างผมจะให้ทำ ที่เรา ที่เราอยู่นี้เหรอ อ๋อนี่คือที่เรา อ่าโอเค
ไม่ค่อยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นไม้ไผ่กั้นนะ
เครื่องกาแฟไม่ใช่ห่างกาแฟไม่นั่นติดติดเดี๋ยว
โอ้โหดาวเจ็ดดาวเสาเข้ากับตัวผู้ใหญ่
โยกสวิตช์ตัวดำเมื่อกี้โยกใหม่ทีแล้วเปิดเครื่องนาฬิกา
แต่ลูกบริหาร
สรุปมันนี้ได้เป็นแฟน
โอ้สวย
เปิดเปิดสวิตช์ก่อน
แต่กลุ่มนี้ในเลขหลักวิชาการถือว่าเรื่องเกี่ยวกับ
โยกไว้ก่อน
ทำให้มันได้เพราะเราเด็กไม่อยู่เพราะเราทำไม่ได้
ไม่ไม่ที่เครื่องเครื่องอะ เครื่องกาแฟ
ถ้าทำได้ทุกอย่างมันจบ
ตัวไหนถ่ายตัวสวิตช์ดิ ถ่ายตัวสวิตช์ดิ
ไม้ไผ่กั้นเลย ทำเป็นแนวของเราหาได้ไหม
เออเดี๋ยวดิ หมุนลง
มาดูลานกิจกรรมกับรถวิ่ง
อ่าหมุนลง โอเคนะอ่า
มันทำอะไรได้รู้ไหม
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยช่างเขาไปคิดตรงเบรกเกอร์ให้ไง
รู้อะไร ตรงนี้มันจุดที่ของเรา
เลื่อนตัวดำข้างล่างว่ามีไฟไหม
อันนี้คือที่จุดที่นะ
มันคนละเมนไง แล้วไอ้ตรงใต้ใต้เครื่องตรง
ไม้ลวกไม้ไผ่กั้น
ที่วางเครื่องไปเกียร์มันจะมีเมน
กั้นตรงนี้ก็จะกั้น
ว่าเขาได้ไปทำใหม่ แล้วแบบ
ตรงนี้ทำอะไรได้รู้ไหม
ใหญ่
จอดรถ มุมด้านนี้คือมันจะได้ location จอดรถได้
มีกล่อง
เป็นแนว
เป็นกล่องไฟมีกล่องไฟอยู่ได้
เพราะฉะนั้นเราจะมีข้ออ้างในการคุยว่าผมจะทำที่จอดรถ
กล่องไฟข้างใน กล่องไฟ
เข้าใจปะ
ไฟ
ซันสแลมง่ายๆเอาง่ายๆพอมันอย่าไปยากหรือใช้จากปูนหรือ
เออ
คุณจะทำแค่ลักษณะเป็นแต่ผมว่าทำเป็น
คือข้างล่างข้างล่าง ตัด
แต่ผมบอกว่าใช้ต้นไรปลูกดี
อ่า
เพราะว่า
เสร็จแล้วมีต้นไม้ มีที่นั่งหน่อยดีไหมผู้ใหญ่ดีไหมดี มีที่นั่งหน่อยมีต้นไม้ถ่ายภาพ โคตรหล่อสวย อ่าเพราะ แนวของรถคือจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นต้นไม้อย่างเงี้ย เป็นต้นไม้อย่างเงี้ย ควรจะรักษาเอาไว้และตกแต่ง คือวิธีง่ายๆแล้วกันนะดูนะแนวต้นไม้ต้นนี้จนถึงสุดนู้นตรงนู้นจอดรถใช่ไหม คุณใช้ต้นไม้ตรงนี้เป็นหลักเลย ที่เป็นนี้ คุณก็ กั้นเอาไม้ลวกกั้นปั๊บปั๊บ
เปิดฝา
ปั๊บ ปลูกสวนไม้ดอกขึ้นมาให้มันดูสวย ขึ้นมา เนี่ยไม่ต้องใช้อะไรหรือคุณจะทำใช้กล้วยไม้ไปเด็ดของคุณก็แล้วแต่คุณ เนี่ย มันเป็นจุดเช็คอินได้อีกเห็นไหม
ลองลอง ไป
โอ้โหโคตรสวยและหล่อที่สุดเลย แนวตรงกลาง เพราะผมไม่ต้อง อันนี้อาจจะทำเล็กๆให้มันดูแบบเท่ๆ
โอเคตัวนี้เสีย
ไฟสาดต้นไม้เนี่ยตรงไหนเป็นต้นใหญ่รักษามันไว้
คือตัวนี้เสีย เบรกเกอร์ที่เสียต้องเปลี่ยนตัวนี้
ห้องน้ำอาจจะขึ้น มุมนู้นสัก
ช่างช่างจะมา
ชุดหนึ่ง เพื่อให้พอกับความต้องการเนี่ยไอ้สองกวนเนี่ย
ผมต้องมาซื้อเบรกเกอร์ตัวนี้มาเบรกเกอร์เก่าประจำหนึ่งตัว
เผลอๆไอ้ข้างล่างอ่ะ เขามีเขามีชักโครกของเขาเขาจะมาทำความสะอาดของเขาเอง
แล้วมีช่าง ก็ช่างเปลี่ยนได้ไหมแล้วเนี่ยพี่เบรกเกอร์มันเสีย
เข้าใจแล้วนะ นะทีนี้ไอ้ต้นไม้ต้องมันปลูกอยู่แล้วลานกิจกรรมคือยกระดับพื้นสูงขึ้นหน่อย
นั่งนั่งดินไม่ได้นะ
เข้าใจไหม
ลอง
อ่ายกพื้นขึ้นสูงหน่อยเพราะอะไร พอคุณยกพื้นขึ้นสูง ขอบตรงนี้
ช้างแบบว่า เพราะว่าความเชื่อ แล้วไปมองจากสะพานเหมือนไฟแสงไม่ดีแสงไม่เสีย
เอ๊ะ
แล้วก็